อันนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเรียงเลขเนาะ อันนี้สลับเลขไปละ เรียงเลขนะครับ ไหนเรียงให้เพื่อนๆดู มันจะมีตัวเลข1 ถึง 15นะ ปันปันเรียงเลย ขั้นแรกทำยังไงนะครับ เรียง1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะ เสร็จหนึ่งแถวละ1 2 3เสร็จ1 2 3 4เสร็จแล้ว เอา5ขึ้นมาครับ
โอเคนะครับ เราก็มีโล่แล้วนะครับ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
เอียงลงสิลูกเวลาทำอ่ะ
บอสพี่กรณ์แล้วก็ทีมงานทุกคน
เอียงลงเลย
ป๋านี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
5แล้ว5แล้วเท่าไหร่
ที่สำคัญคือขอบคุณ
5แล้วเท่าไหร่ครับ
โดยเฉพาะคนที่แบบเวลามีดราม่ามันจะมีคนแบบมาทักผม
5แล้วเท่าไหร่ครับ6มาแล้ว6มาแล้ว6แล้วอะไรต่อ6แล้ว7
อะไรมันจะผิดไปหมดช่วงนั้นแต่มันจะ
7แล้ว5 6 7 8ตามมาเลยอ๋อเราเดินหน้าได้ใช่ไหม
เลยด่าผมได้เลย
เดินหน้า
แก้ไขแต่อะไรที่มัน
อ่า
แล้วโดนด่าอะไรเงี้ย
อุ๊ยตอนนี้เสร็จ2แถวแล้ว
มันกำลังใจ
1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไป9 9ไปไหน
ที่ไม่สุดอะ respect อะโอเคครับทุกคนครับนี่คือโล่
9ไปไหนครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่พี่เมย์นะครับบอสนะครับพี่กรณ์นะครับ
9แล้วก็10ตามมาติดๆเลย10 11 11แล้วยังไง พอถึง12 12แล้วจะทำยังไงต่อไป เดินหน้าไปเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน อ้าวต้องเอา15มาไว้ตามที่12เลยลูกเดินหน้าเดินถอยหลังกลับไปก่อน ถอยไปเดินเดินเดินหน้าไปเดินหน้าไป เอา12เดี๋ยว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 หยุด หยุดก่อนเอา12เอา15ให้ไปติด12ลูก ถอยกลับไปก่อนถอยกลับไปก่อน ถอยกลับไปอย่างนี้ เอาใหม่ดิลูกทำดิ นี่12นี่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 เอา12แล้วก็เอา15ขึ้นไป เอา15ขึ้นไปแล้วถอยหลังกลับเลยเอาถอยหลังกลับ ปึ้งปึ้งตะไปเดินก้าวเดินไป อ้าว เสร็จยัง เอ้ยวันนี้ก็ทำเสร็จจนได้โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะมีเกมเล่นๆอีกหลายอย่างเลยเนาะเดี๋ยวมาโชว์กันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> เสร็จแล้ว พี่ครับ <laughs> เอ๊ะยังไง ยังไง <laughs>